เจ้านอะนสบายดีเนาะนเพื่อนๆทุกคนเนาะวันนี้จะมาบอกวิธีรีเซ็ตหรือว่าล้างเครื่องโทรศัพท์ Samsung เนาะตัวนี้จะเป็น Samsung J2 เนาะ,ะไ,ปไปเปิดกันเลยก่อนอื่นหมดให้เพื่อนๆปิดเครื่องก่อนเนาะปิดโทรศัพท์ก่อนเนาะ,ะจากนั้นปิดโทรศัพท์แล้วให้เฮามากดปุ่มปิดเปิดนี่เนาะกดปุ่มปิดเปิดแล้วปุ่มเลื่อน เรื่อขึ้นเนาะกับปุ่มโฮมเนาะปุ่มโฮมเนาะกดพร้อมกันนะพร้อมกันเลยค้างไวเนาะมันจะเข้ามาแลนะครับก็ปล่อยป,ปล่อยเลยเนาะอ่ามันจะเข้ามาหนานี้เนาะให้เพื่อนๆมาเลือกเอาตัวที่ว่านี่เนาะ Data Factory r e s e t นี่เนาะ เรียกมาเนาะหนึ่งสองสาสี่ห้าตัวที่หนะ้าเนาะหลังจากนั้นให้เพื่อนๆกดปนะุนะ่ม power ด้วยเนาะปุ่มปิดเปิดด้วยเนาะกดไปเลยอ่ามันจะถามว่าแน่ใจบ่าว่าจะรีเซ็ตชา้์จเครื่องเนาะให้เรากด yes, yes <no. S 1> เนาะเลื่อนลงมาตัวเป็น yes no. เนาะเลื่อนลงมา yes หลังจากนั้นเราก็กดปุ่ม นี่นะปิดเปิดนี่นะเน,เะนาะก็เลยอ่ามันกําลังรีบูตมันกําลังล้างข้อมูลอ่ะันรีบูตเลยเนาะตัวทำอีกเลยนะาะเฮ้งกดปุ่มปิดเปิดนี่เนาะกดกอ่าตอวนี้มันจะทาแป๊บหนึ่งนะ ยินดีตอนฮับนะให้เราตั้งค่าทุกอย่างนะเพื่อจะเข้าไปสู่นหน้าจอหลักนะตันนี้เลือกเป็นลาวนะลาวนะเ,เลือกเลยเริ่มเลย,เลเลยติ๊กไปเลยมาฮอดขั้นตอนนี้เนาะให้เราเชื่อมไวไฟก็ได้เชื่อมก็ได้บวเชื่อมก็ได้เนาะเดี๋ยวนี้เราจะปิดไวไฟนะครับจะบวเชื่อม อนั้นถ้ากดต่อไปน้ำจะเข้ามาใน,นนี้เนาะอันนี้มันก็มีหลายๆอย่างนะกดต่อไปเลยเถ้าเห็นด,ดีกดเห็นด,ดีไปเนนะนี่กำลังกดจัดกันนะครับอ่าทีาานี้เขาจะข้ามเลยนะเนาะเราจะกดข้าม นี่เป็นซื่อเนาะเป็นซื่อของเราเองเนาะจิตตจักรซื่อต่อไปนาะสกุลเก่าเนี่อนะ DIT ขอพงเตอร์เนาะตอบไปเลยเนาะ ตอนนี้นะกดไปเลยทำงาหน้านี้ให้เพื่อนกดต่อไปเลยนะตอันนี้จะเป็นรหัสความปลอดภัยนะรูปแบบรหัสความปลอดภัยรูปแบบรหัสแต่ว่าความปลอดภัยสูงนะอัตติกาตัวนี้นะเราอุปกรณ์ด้วยการยิ่ง ตัวนี้ให้หาติ๊กอออเนาะเพราะว่าเขาเข้ามานี่แล้วมันจะให้เขาเลื่อนนะครับเขาจะโบกโบตังตอนนี้เนาะติ๊กออกข้ามไปเลยเนาะข้ามไปข้ามไปเลยเนาะมันจะเขียนว่ามไปโยนมันจะเข้ามาในานี้ให้นะเขาเลื่อนนะเนาะแล้วกดนิกเลยเนาะ ะเข้ามาปั่นสีสามสูงนะต,ตอนนี้เฮายังบัวฟ้าใส่นะากดค่าไปก่อนนะค่าไปง้นดีๆจบนะคือกำหนดอุปก,กรณ์ของท่านนะจบอ่า,าติดตามการละท่า หลักหลังจากที่เราเข้าสู่หน้าของโทรศัพท์นไดเหาจริงจะมาเปิดนะครัเาาป็นเครื่องของโรงงานใหม่ๆเลยบ่มีแอปมันจะเป็นแอปของโทรศัพท์ในอย่างเดียวนะจะมีแต่แอปของโทรศัพท์ที่มากับโทรศัพท์นะ ง่ายง่ายเนาะล้างเครื่องซัมซุง J2 เนาะจะลืมเด้กกดไลค์กดแชร์ให้เด้อก,กดซับสไครต์ให้เด้อถ้าเพื่อนๆหรือน้องๆที่มีปัญหาก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เนาะ ก็จบคลิปเพียงเท่นี้เนะ